เนี่ยก็เป็นต้นที่โดนเพลี้ยไก่แจ้เล่นงานครับ มันเพิ่งแตกใบอ่อนมานะครับต้นนี้ เดี๋ยวก็ต้องใช้ ตัวยา ฆ่าแมลงครับ ผมเยอะเกินครับ พอสูตรใช้น้ำหมักสูตรไล่แมลงเนี่ยไม่ได้ผลครับ แต่บางทีก็นิดๆหน่อยๆก็เนี่ยรูดเอา ครับ ช่วงนี้ก็ช่วงที่ใบอ่อนมันก็แตก อยู่ในสวนก็เยอะพอสมควรกับทุกต้นนะครับ ก็ ต้องฉีดป้องกันไว้นะครับ นิดๆหน่อยๆนะถ้าไม่ฉีดเนี่ย ไม่ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่คือ ส่วนน้ำหมักเนี่ยผมฉีดไปแล้ว ไล่สูตรไล่แมลงนะเป็นเบื้องต้นนะแต่มันเยอะเกินนะก็เลยเอาไม่อยู่นะ ก็เลยต้องฉีดยาฆ่าแมลง นะผมมีอยู่แล้วเดี๋ยว น่าจะตอนเย็นๆนะมาฉีด ตอนเช้าเนี่ยน่าจะไม่ว่างนะเนี่ย ถ้ามีนิดหน่อยก็รูดเอานะในสวน แต่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรครับเพราะว่า มันก็ทำลายแค่น้ำเลี้ยงในใบนะครับ มันแค่ใบไม่สวยนะแต่ ถ้าเยอะเกินเนี่ยก็ เสียหายแน่นอนนะนี่ ใบมัน เล็กไม่ใหญ่มันแกลนไปหมดเนี่ย ก็ จะประมาณนี้เดี๋ยวถ้าว่าฉีด พ่นยาเนี่ยผมพาทำคลิปอีกทีนึงครับก็ เตือนไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว เพื่อนๆ อาจจะได้ป้องกันได้ทันนะครับ แต่ของผมเนี่ยถึงป้องกันยังไงมันก็เป็นแบบทุกปีถึงฉีดยา ถึงจะฉีดยาแล้วก็มันก็ พอหมดฤทธิ์ยามันก็ เป็นใหม่อีกนะก็ แล้วต้องฉีดซ้ำอีกนะ แล้วก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะก็ เนี่ย ส่วนเล็กๆนะก็ฝาก ไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยครับผมครับ